พร้อมกับดอกเหมยเทนภา นะครับ วันนี้ถือว่าเป็นวันดีนะครับ ถือว่าเป็นมือสันวันดีนะครับวันนี้วันเกิดน้องไส้วันเกิดของน้องนกพงศกรนะครับ ของขวัญชิ้นโบแดงนะครับอีสุ ป้ายแดงนะครับเป็นรถแต่งตัวมูลค่า 3 ล้านบาทจากแม่อ้อยออสเตรเลียวันนี้นะครับพี่น้องหันหลังกลับไปด้านหลังท่านผู้ชมนะครับมือนี้ถือว่านะครับเป็นมือดีนะครับแล้วก็เป็นนะครับปฐมฤกษ์ของน้องชายน้องนกพงศกร หัวหน้าผู้นำทีมงานหมอลำเสียงวิหค แล้วก็หมอลำอลังการโชว์นะครับวันนี้ ผมนะครับเดี๋ยวจะรวดพร้อมกับป๋าอ้วนเสียงวิหควันนี้มาเป็นพิธีกรคู่กันนะครับ ผู้ใดอยากถ่ายรูปผู้ใดอยากแสดงความยินดีกับน้องนกพงศกรตอนนี้เรียนเชิญพี่น้อง ด้านหลังท่านผู้ชมได้แล้วครับเด้อ
ครับผม หันไปทั้งหมดพี่น้องครับชื่นชมนะครับผม ต้อง กราบขอบพระคุณนะครับ คุณแม่อ้อยออสเตรเลียนะครับผม มอบของขวัญสุดพิเศษพี่น้องครับ ป้ายแดงงวดวันมันคือบ่ออกซะ
ยังก็ปะ
มันออก 145ป้ายทะเบียนมา125งวดหน้าเสื้อเด้อพี่น้องเด้อ
ได้125เตี๋ย
เออ 125กันยังไง คอยทุ่ม500คูณ500กันยังไง
อันนี้บ่ได้อยู่แถวนี้เด้เพิ่นเอามาจากปทุม
ที่จังหวัดอุดรธานีนะครับ
เอาแม่งบินต่ำมาเลยเอามาตะบังหน้าพุ่นเตี๋ย
เอ็นครับผม
ปา ด โอเค
โอเค วันนี้นะครับเรามาที่จังหวัดอุดรธานีนะครับ
ครับ
มาพบกับวันนี้เป็น
วันพิเศษครับ
พิเศษเขาสัมภาษณ์อยู่นี่ของ คุณนกพงศกรนะครับ
ใช่ครับ
เรามาพบกับ คณะหมอลำเสียงวิหคนะครับ
แม่นแล้ว
นำโดยคุณนกพงศกร
ครับ
วันนี้เป็นวันพิเศษของคุณนกเพราะว่าวันนี้เรามีด้านหลังของเรา
ครับ
ก็คือเป็นรถใหม่ป้ายแดงของ Isuzu Euro 5 นะครับ
ครับ
เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของ Isuzu ก็เลยอยากมาสัมภาษณ์คุณนกว่า ทำไมถึงเลือกของขวัญชิ้นนี้ชิ้นใหญ่ขนาดเนี้ยเป็นรถ Isuzu Euro 5 มาเป็นรถประจำตัว
สิ่งแรกเลยนะครับก็คือ สำหรับนกเลยนะครับก็คือประหยัดน้ำมันเพราะว่าตัวนกเองคือ
ประหยัดน้ำมัน
คอนเสิร์ตของนกวงหมอลำของนกคือออกคาราวานไปสร้างความสุขนะครับ
ไปทั่วประเทศ
หนึ่งฤดูกาล8 เดือนเต็ม
ครับผม
คือต้องเดินทางทุกวันเลยสิ่งแรกที่ทำคือความประหยัด
ความประหยัดมาก่อนเลย
ใช่เพราะว่ารุ่นใหม่ล่าสุดของเราคือประหยัดน้ำมันมาก
ครับ
และที่สำคัญนะครับแฟนๆที่สำคัญเลยนะครับคือไม่ต้องเติมน้ำมันบำบัดถ้อยเสีย
ใช่มันเป็นน้ำยาบำบัดไอเสียที่จริงๆแล้วเนี่ยเครื่องยนต์
ใช่
Euro 5 ของปัจจุบันของประเทศเราตอนนี้
แม่นแล้วครับ
เขาบังคับแล้วต้องเป็นรักโลกแล้ว
ใช่ครับ
คือต้องปล่อยมลพิษใน ต่ำ เพราะฉะนั้นเนี่ย อีซูซุตอบโจทย์
ใช่ครับคือไม่สร้างมลพิษ
มันมีความปลอดภัย
ไม่สร้างมลภาวะให้กับคนรอบข้างแล้วก็สิ่งแวดล้อมนะครับ คือค่อนข้างที่จะเบามาก ต่อการสร้างมลพิษนะครับ
ใช่ครับ แล้วก็ประหยัดน้ำมัน
ประหยัดน้ำมัน
save cost ในเรื่องของการไม่ต้องเติมน้ำยาบำบัดไอเสีย
แม่นแล้ว
เนาะแล้วก็
ใช่ครับ
ยังมีอีซูเนี่ย ยังมีศูนย์บริการใช่ไหมที่คุณนกเลือก
มีศูนย์บริการทั่วภูมิภาค
ทั่วประเทศ ใช่เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลยในเรื่องของการเดินทางไปเหนือใต้ออกตก
ใช่ครับผม ใช่ครับ
ไม่ว่ารถจะไปเกิด ฉุกเฉินเสียตรงไหนหรือยังไงก็ศูนย์ได้หมด
สิ่งนี้คือเบาใจแล้วก็โล่งใจมากๆ แล้วก็ไว้วางใจอีซูซุมากๆเลย
โอ้ย ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับคุณนกที่
นะครับผม คือตอบโจทย์มากแล้วก็เลือกนะครับ เพราะว่าคันนี้น่าจะเป็นคันที่3ของนกแล้ว ที่เป็นอีซูซุแต่นอกนั้นก็คือรุ่นเก่ามาแล้ว
ผมต้องหวังว่าจะมีคันต่อๆไป้
โอ ยแน่นอนอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าถ้าให้เลือกใช้ก็คงใช้เลือกอีซูซุอยู่แล้ว
นะครับ
ใช่ครับ
ก็วันนี้ต้องขอบคุณมากๆแล้วก็ เป็นต้องบอกว่าเป็นเซอร์ไพรส์สำหรับวันคล้ายวันเกิดของคุณนกนะครับจะมีแม่อ้อย
ครับ ขอบคุณแม่อ้อยมากๆ เพราะว่า
เดี๋ยวขอเชิญแม่อ้อยครับ
แม่อ้อยเป็นคน <laughs> มอบของขวัญชิ้นนี้ให้แต่เป็นตัวเลือกของนกพงศกรเองนะครับ
เดี๋ยวเชิญแม่อ้อยนะครับ
ขอบคุณแม่มากๆเลยนะครับ
ก็ อันนี้ เป็น ให้แม่อ้อยมอบให้ ครับแล้วก็อันนี้จากทางอีซูซุนะครับ
โอ้ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ทีนี้เดี๋ยว พิธีการไม่ได้เลยเดี๋ยวผมขอมอบกุญแจ
โอ้
ใหม่สำหรับรถคันนี้
ต้องบอกกุญแจใหญ่พร้อมโอเคครับผม
นะครับ
โหลโหล
ขอทีมงานนิดหนึ่งนะครับ
ก็ฝากแฟนๆด้วยนะครับ
ก่อนอื่นที่จะบอกแกนะครับ ขอให้ไหมครับ เอาไอ้กูมาโดนมันก็ขาดเลย
ของขวัญเล็กๆน้อยๆนะครับเอาไว้
โล เอาไมค์วงฉันได้ไหมคะ
เดินทางนะครับ
อันนี้ไมค์อะไรก็ไม่รู้
แล้วก็อันนี้เดี๋ยวแม่อ้อยมอบรับจากคุณนก
มันขาด
ก็ผมต้องขอบคุณจากทางอีซูซุเราเองนะครับแล้วก็สมุนไทยต้องขอบคุณทั้งแม่อ้อยแล้วก็คุณนกด้วย
เช็ค ไม่ที่เป็นตัวชัวร์นะคะไอ้พวกไม่ชัวร์อย่าเอามาค่ะ
ที่เลือกเรา มาเป็นของขวัญชิ้นเซอร์ไพรส์เลยนะครับ
บ้านเจ้าของอยู่ไก่ดีเนาะ
แล้วก็ เดี๋ยวไม่เป็นการเสียเวลาเราถ่ายรูปร่วมกันนะครับเป็นภาพประทับใจ
เอานี่ชัวร์ไม่อะไรก็ไม่รู้ ชัวร์
อันนี้ชั่วปะชั่วอยู่ดิ
เออ เอามาอย่างไม่สักทีเอาไม่
เดี๋ยวเรา ว่าอยู่หน้าดีกว่า ใช่ แล้วก็ขอทีมงานขอทีหลังนิดนึงไม่เห็นป้าย ไปเลยตัดหน้าไป นะครับหนึ่งสองสาม
ลด ขอแสดงความยินดีกับบอสนกนะคร
แสดงคัวามยินดีกับบอสนกนำเด้อค่ะ
บ ขอบคุณแม่อ้อยออสเตรเลียปรบมือกับแม่อ้อยคร
โอั้
บ
ขอให้บอสสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อค่ะเด้อ
ผู้ที่มอบรถให้กับบอสนกพงศกรครับ อีซูซุ ยูโร ไฟ อีซูซุ ยูโรไฟ STR เป็นรถ แต่ง นะครับเป็นรถใช้ส่วนตัวของบอสนกสำหรับหลังเวทีนะครับ ก็วันนี้ happy birthday บอสนกแม่มีอะไรจะบอกน้องไหม บอกให้ทุกคนได้รู้ด้วย ในฐานะเป็นคนที่มอบให้น้อง
ขอบคุณมากๆนะครับ จริงๆแล้วนะครับ นกก็มีโอกาสได้รับของขวัญใหญ่ๆมาบ่อยมากๆซึ่งแม่พลอยนะครับไม่ว่าจะเป็นรถตู้รถบ้านที่ผ่านมานะครับวันนี้มีโอกาสมีง่วพร้อม <laughs> แม่พลอยอยู่ไหนแม่พลอยน่ะแม่พลอยมายัง มาหรือยัง คุณแม่มายัง นะครับแล้วก็